เาต้องทำานะครับผมปดทวงนะครับต้องการประชาธิปไตยคืนต้องความที่ประทายคืน้นเพื่อนผมใจุกขังเลนเพื่อนผมออกมาเพื่อนผมออกมาให้หมดนะครับให้มวันนี้โรงพักโดนเผาน่ ผมเอาจริงมาจริงเอาวปรองวะต้องการอะไรครับต้องการทักคาของเืองโาที่ตยครับอากตข้นประชาชนครับคืนประชาชนครับมาด้หมูจมพะครับ้องการจากที่ตายชึน

ผมเองครับผมเองหมูจอพาผกหมูจอพาผมอยารยทำให้เกิดะผมจะชุนนุมใหญ่กว่านี้อีกถ้าไม่ปล่อยทั่วทุก็จับผมม่ถังไปเลยอ สวัสดีครับผมต้องการมาคุยเรื่องที่จากเพื่อนผมไปเมื่อวันก่อนนะครับผมต้องการให้ปล่อยให้ปล่อย แล้วผมต้องการสาทิตายของผมคืนก็อย่างนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายเพิ่มถ้าที่ตำรวจเราทําตามหน้าที่พอนนี้ที่จะปล่อยเนะี่มันมีกฎหมายนะครับที่จะสามารถให้ประกันตัวนะพวกเราอย่าใช้ความรุนแรงเราเป็นมือใด้วย,นะยกันนะเข้าใจกันเนาะตอนนี้เพื่อเราถูกจับมันกีนก่คนมาถูกมาเจ็ดคนครับตอน <7 S 2> <ค>น,นี้เนี่ยคนใช่ไหมผมต้องการให้ปล่อยออกก่อนนี้เข้าใจเข้าใจเข,ข้าใจยังมาใกล้ผมยังมาใกล้ผมนะทำไมครับแตะตัวไม่ได้เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ว่าต้องการที่จะให้เกิดการประทะการพูดคุยกันด้วยเหตุผลเราสามารถที่จะที่คายได้นะครับครับผมเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะไปดูว่าเจ็ดคนเพื่อนเราเนี่ยที่ตารวจจับมาเนี่ยนะคะเขามีความผิดอะไรบ้างถ้ามีโทษปรับผมจะให้ดําเนินการปรับแล้วก็กลับบ้านได้ครับผมจะประกันตัวออกได้ไหมครับวันนี้เดี๋ยวให้ผมดูก่อนถ้าหาว่ามีความผิดเรื่องมาการตัวก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทรบาบให้เรารอก่อนเนาะ ครับอย่างงนึครับเรืいい่องประชาธิปไตยเราต้องได้กลับคืนมาครับผมก็ชอบประชาธิปไตยเช่นกันนะครับคุระบุแล้วว่าขั้นพื้นฐานของทุกคนนะครับมีสิทธิที่เข้าเทียมกันตามวจต้องมาดูเพราะฉะนั้นไม่ใช่ตำรวจต้องมาชนนะครับผมผมขอเครื่องแบบผมจะเป็นประชาชนเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเราก็คือคนไทยที่รักประชาธิปไตยถูกไหมโอเคครับได้ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูให้ต้องปล่อยายในเย็นนี้นะครับในเย็นนี้เดี๋ยวขอให้ดูก่อนถ้าหากว่าอะไรที่จะต้องดําเนินการตามระเบียบและกฎหมาย ก็จะเชิญให้เรามาทราบนะทำตามกฎหมายแล้วอยู่ใครทักตรวหมายด้วยกันถูกไหมโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยครับคบแล้วเนี่ยอาจจะมีข้อ